อึ้งทึ่งแล้วก็มันมาก ๆ เลยค่ะ
สนุกแบบว่าจะบ้า
อยากดูอีกเพราะว่าลุ้นมากๆ
เสียงตอบรับสุดปัง จากผู้ชมที่ได้ดูซีรีส์ฟอร์มยักษ์ไทยสิงคโปร์อย่างทวิน ร่างฉันวิญญาณเธอ Decalcomania ตอนแรกก่อนใครในโลก ในงาน Press Conference and Premiere อี พี หนึ่ง พร้อมกับเหล่านักแสดงนำทั้งไทยและสิงคโปร์ ไม่ว่าจะเป็นมุกดา นรินทร์รักษ์ เข้ม หัสวีร์ เอกธเนศ ชายชาตโยดม ปีแอร์พัง แพชญานิต ซินเทียโค และหงหุยฟาง พร้อมผู้กำกับและผู้เขียนบท และทันทีที่ดูจบ ทุกเสียงการันตีว่านี่คือซีรีส์ระดับ A-list ที่คุ้มค่า และไม่ควรพลาดตั้งแต่ อี พี แรกเลยแหละครับ
คู่ของมุกและเข้ม โอ้โห เคมีสองคนนี้ไม่ต้องพูดถึงคือดีมากๆ
ตอนที่แบบเตะต่อยนี่คือโอ้โห เก่งเวอร์
นี่เป็นการร่วมทุนกับสิงคโปร์ที่ทำได้ถึงมากๆ
สามฉันสลับร่างกับเลอา
สลับร่างกับเลอา
สองถ้าฉัน warp กลับไปแกต้องไปช่วยฉันนะหนึ่ง
สิ่งที่มันคาดเดาไม่ได้อยู่ในเรื่องทวิญร่างฉันวิญญาณเธอเนี่ยเยอะมาก แล้วผมก็อยากให้ทุกคนมามารอติดตามแหละครับ
เนื้อในของมันจริงๆ มันสอดแทรกอะไรหลาย ๆ อย่าง ในมุมมองของความรัก ในมุมมองของทางเลือก
มันแทบจะต้องกั้นหายใจดูอ่ะ มันลุ้นตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเลย มันพลาดตรงไหนไม่ได้อ่ะ
When you get people who are creative, they have a common language, and that common language is to make the show good, to make the show interesting. I think you get to see the different sides in Singapore.
ห้ามพลาดเด็ดขาดกับซีรีส์ทวิญ ร่างฉันวิญญาณเธอ Decalcomania เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และดูย้อนหลังได้ทางแอป วันดีที่เดียว